ทางคุณสุรพงษ์ปิยะโชติครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็ได้เปิดเผยว่าข้อมูลของที่เว็บไซต์ www.บ้านเพื่อคนไทย.com นะครับก็มีผู้เข้าชมนะครับ31 ล้านครั้งนะครับอันนี้คือนับในวันเดียวนะวัน
อืม 31 ล้านครั้งไม่ได้หมายความว่า31 ล้านคนนะฮะเพราะว่ามีช่วงเว็บล่มเว็บอะไรเหมือนกันผมเข้าทีเนี่ยก็3-4
ใช่อย่างเช่น
ครั้งเหมือนกันนะฮะเออ
ครับ ก็คือมีคนสนใจเยอะมากนะครับ
เยอะมากฮะ
ซึ่งต้องถือว่าก็เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็มองเห็นนะครับในเรื่องของอยากให้คนไทยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับซึ่งขณะเดียวกันกับผู้ที่แสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็มีถึง
อืม
152,864 คนครับแล้วก็มีการกลั่นกรองคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วนะครับจากทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับอยู่ที่ 49,844 รายนะครับซึ่งทำเลที่มีคนลงทะเบียนมากที่สุดนั่นก็คือพื้นที่ของกม. 11 วิภาวดีนะครับนั่นก็คือแถวแถวสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วก็รองมานั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับพื้นที่ฝั่งธนบุรีศิริราชนะครับแล้วก็
อืม อ่า
ที่เชียงรากจังหวัดปทุมธานีนะครับตามลำดับโดยที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มีความยินดีนะครับกับกระแส โครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยที่ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งประชาชนท่านไหนนะครับที่อยากจะร่วมชมบ้านตัวอย่างนะก็อย่างที่คุณทรงพลเล่าให้ฟังนะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีคนเนี่ยเข้าไปดูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่มีการเปิดโครงการกันมานะครับซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยย้ำว่าโครงการบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยเป็นการให้สิทธิ์เช่าอยู่อาศัยในระยะยาว
อืม ครับ อืม
นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับโดยไม่ต้องมีเงินดาวน์มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันนี่ย้ำว่าครบครันนะครับ
ครับ
เครื่องปรับอากาศโทรทัศน์ตู้เย็นชุดรับแขกโต๊ะกินข้าวตู้เสื้อผ้าเตียงนอนเนี่ยมาครบหมด
เออ
นะครับ
ไม่ต้องเอาอะไรไปเลยเอาแต่กระเป๋าฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่เอาเขาลดให้ไหม <laughs> จะมีเอง
อันนี้ต้องไปลองถามรายละเอียดดู
เออเออ
นะครับซึ่งทางคุณสุรพงษ์ก็กล่าวอีกว่าการเยี่ยมชมโครงการนี้นะครับแล้วก็มีการลงทะเบียนเยอะมากนะครับ2 รูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่ออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับก็สามารถเดินทางไปได้นะใครที่อยากจะไปชมบ้านตัวอย่างนะครับก็ไปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ฮะ อืม ครับ
31 มกราคม 2568 นะครับเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับส่วนหลังจากนั้นนะหลังจากวันที่ 31 นะครับก็จะมีการปรับให้เหมาะสมว่ามีคนไปดูมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนในทางเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปชมกันได้บ้านเพื่อคนไทย
ครับ
.th นะครับโดยผู้ที่จะแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการนะครับก็จะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะณวันลงทะเบียนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีรายได้ณวันลงทะเบียนไม่เกิน 50,000 บาทและก็ไม่เคยมีสิทธิ์นะครับในการครอบครองที่อยู่อาศัยหรือว่าสิ่งปลูกสร้างที่อาจใช้พักอาศัยทุกประเภทนะครับและก็ไม่เคยมีสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยด้วยนะครับนั่นก็คือ1คนต่อ1หลัง
อ่า
ถ้าสมมุติบอกว่าไม่เคยมีสิทธิ์ในโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับหากมีคุณสมบัติครบก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสิทธิ์จากโครงการนะครับจากนั้นก็จะมีการยื่นเข้าพิจารณากับทางธอส.เพื่อตรวจสอบสินเชื่อและก็เข้าสู่ระบบการจับฉลากเพื่อรับสิทธิ์ในโอกาสต่อไปนะครับก็คือ
อืม
มีการแรนดอมนั่นแหละ
ครับ
ถูกไหมครับก็คือทุกคนที่ลงทะเบียนไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคน
ไม่ได้ทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครมาก่อนได้ก่อน ก็คือว่าทุกท่านเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 17 ลงทะเบียนวันนี้ลงทะเบียนวันพรุ่งนี้เหมือนกันหมดครับ
ครับ อืม
แล้วก็มาวัดกันด้วยดวงกันแหละครับ
ครับ
ที่เขาจะจับฉลากหลังจากวันที่ 31 มกราคม ก็คือสามารถลงทะเบียนได้นะฮะที่
ครับ
www บ้านเพื่อคนไทย .th ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคมนะครับ
ครับ